เหรอ
ทุบอะไรมันปรับลงเหรอ
เออปรับ drop ลงแล้ว
ทุบอีเขาทุบ
แต่คนชื่อมอสไม่ลงว่ะพี่
เออรอไม่ลง
นุบโลนุบโล
เอาลืมชักแม็กโอ้จะตาย
มันมีคนไอโดมไปไหนแล้ว
เด็กชายปิ๊กมาดิโหผมลงมาแล้วเนี่ย
ตอบเข้าไปดิเพื่อนมาหา
เริ่มหนึ่งไง
ป่าป่าป่ามึงก็ทักทายเพื่อนดิ
สวัสดีครับพี่พี่ผมมาแล้วครับ
มาอีกวันมาอีกวัน
เริ่มหนึ่งครับพี่มาเด็ก
มันจะมานาวมันอะ
ไอ้มอสมอสจะหมุนอย่างนั้นไอ้มอส
ตายฟรีใครตายอ่ะ
มันต้องหมุนยังไงวะพี่
วิ่งแล้วก็หมุนวิ่งแล้วหมุนอย่าหมุนวนไปวนมาดิ
กลมเมาส์วิ่งเติม
ถ้าหมุนวงกลมไปก็โดนเนี่ย
ไม่ทีอาร์ด้วยเนี่ยเซนส์ในนะ กดแล้วนี่มันจริงอัดตัวเดียวอ่ะ มันจริงก็เติมสามร้อยเหรอ
ฮะ
เติมด้วยเหรอ
เติมสี่เก้า
อู้กับตายกับตายกับตาย
เอาพี่จีเติมเหรอ
เออเติมสี่เก้าเพิ่งรู้เหรอ
เอาอาจารย์อาจารย์
ได้พรีเมียมมาเดิน
เรามันปิงเราเอา
เออมันได้พรีเมียมด้วย
ไม่ได้เล่นนานไม่พิวเลยวะ
ก็เหมือน
ปันไม่มันมีตัวอยู่บ้านปิงตัวแล้วก็โพสตัวตำรวจพีดีตัว
อยู่ตรงตรงไหนอะพี่
บ้านบ้านปิงมีนะพี่
หน้าโพสหน้าในโพสเอาไงอ่ะในโพส
เออโพสเดี๋ยวเดี๋ยวผมทำให้เดี๋ยวเนี่ยผมรอเพื่อนวิ่งอ่ะเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมล็อกให้
พี่
โลหมด
ล็อกให้หน่อยดิ
ได้ได้ล็อกขาดเลยล็อกขาดเลย
กูล็อกอยู่กูล็อกอยู่
บ้าน บ้านปิงสองตัวบ้านปิงสองตัว
เจ็บมากบ้านปิงอ่ะ
ขวามีนะพี่ นอกบ้านนอกบ้านมี พี่รัก
ตายหนึ่งตายหนึ่ง
หมูหลังหมูหลัง
โอ้โหไม่ตายได้ไงวะมันเดินเลยไหมมัน
บ้านบ้านไอ้โพสหมดแล้วพี่โพสมีเดียวเดียวแป๊บนึงขอเก็บยาเล่นนะโล่ก็ไม่มีโอ้ขอ
เก็บของผมป่ะพี่ Gojo
ขอโล่ละกันเนอร์โล่กับยา
โอเคโอเคโอเคเดี๋ยวลงไป
ไอโดในบ้านในบ้านสปริงทำไม่ไหนโด
โอ้ยมันมีตำรวจด้วยต้องรอเพื่อนนะดิ
ได้สปริงตัวเดียวนะ
ไม่มันมีตำรวจสองตัวดิ
พีดีมันเคาะอ่ะ
ใช่ใช่พีทีอ่ะฝั่งพีทีตัวทีอ่ะ
เอาอีกฝั่งนู้นนะครับไม่ได้เหรอ
มันวิ่งมาเติมเพื่อนละ
หน้าเมืองลงว่ะ
เฮ้ยหน้าเมืองสองตัวว่ะ
สองตัว
แคนแดงน้ำโมปะชื่อแคน
มโนมโน
วูบวูบวูบหน้าเมืองวูบ
หน้าเมืองเข้าแล้ว
ไม่น่ารีบเลยเมื่อกี้รีบไปอ่ะน่าจะโดดยิงโลบมา
มันได้แล้วแต่กูกูเออกูโดนยิงหลังอ่ะไม่เป็นไรเดี๋ยวเขาจะ
ผมอยู่ตู้ไฟมาร์เก็ต
อุ้ยแค่หน้าเมืองลงเต็มเลย
หน้าเมืองดักต่อไม้
โอ้โห
หน้าเมืองเยอะหน้าเมืองเยอะ
กูจะถามว่ามึงยิงที่ไหนไม่ตายจริงเหรอ
เสียงเป็นแปลกๆวะพี่ต้องใส่หูฟังมาวะ
เขาว่าเขาว่าแต่กูไม่สัตว์
หน้าเมืองเจ็บ
จะสู้มันได้ไหมล่ะเกิง เกิงวนไปวนมาเกิงไม่ต้องขนาดนั้น
ฮะ
บอกว่าเกิงไม่ต้องวัดอย่างนั้นก็ได้กำลังจะบอก
หน้าเมืองสามตัวว่ะ
พี่วิ่งวิ่งวิ่งชิดได้เดี๋ยวผมล็อกให้นะพี่จะวิ่งชิดอ่ะ ผมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมวิ่งจอแป๊บนึง
ตัวทีตาหนึ่งแล้ว
สวย มันมันดีป่ะพี่หมู
ยังอยู่อยู่
กำลังไปกำลังไป
ในบ้านสปริงอะหมู
ห้องห้องไหนห้องไหน โอ้ตัวเดียวเลยโทนี่ ตามบ้านยิงฟรีหลังบ้าน
เอาแม่
ตายสวยของคืน ลงตัวเปล่า
ไหนปิ๊กไปไหนปิ๊ก
มันอยู่ไหนอีกพี่
ของลงเติม
ไม่รู้อ่ะ
รู้อะไรไป
เอา
มันตายยังโจ
มันตายมันตายมันตายเฉยเฮียผมนึกว่าไม่ตาย
ตาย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  ไม่โจ
ฝั่งฝั่งตำรวจอะสองตัวมั้งข้างล่างอะ
ผมยิงไม่ถึงแล้ว
ระเบิดป่ะโจเนี่ย
ระเบิดระเบิดผมของไม่เก็บนะวิ่งมาเก็บเลย
ผมโดนดักหน้าเมืองว่ะ
โอ้หน้าเมืองฝั่งเต็นท์จะเข้าอ่ะ
ปืนแม่งบานมันดูหีเลย
โอ๊ตไม่ลงเหรอโอ๊ต
ไป
ผมไม่ได้เอาปืน
ตายตายพี่ โอ้ยฝั่งฝั่งฝั่งหน้าเมืองจะมาสปริงสามสี่ตัวนะ
โจเขาแล้ว โอ้ไม่ได้ไม่ได้ปืนลง
แม่งซ้ายขวา
รับไหนดีอะ สปริงก็จะเข้าพี่
เต็นสปริงเข้าละ
User left your channel.
ของไม่ได้เก็บด้วยสปริง ไปไว้พี่
ข้อกูอย่าอย่าข้อกูอย่าข้อกูขอกู เออขอบคุณ คุณพระเจ้า
มีป่ะปันปิงไม่มีป่ะ เย้ย เซิร์ฟหนึ่งครับมี มีโล่สักกันผมขอโล่ไม้นะ
เต้นสปริงสอง
เอาเอาที่กูเอาที่กูดิมาไอ้โจข้างนอก
ผมหยิบมาละของใครไม่รู้อะ
หยิบใหม่ป่ะ
ฝั่งฝั่งฝั่งโค้ดเหรอพี่ใช่ป่ะ เต็น
เต้นโพสอีกสามสี่
พี่ล็อกหน้าโค้ดได้ป่ะเดี๋ยวผมวิ่งข้ามโค้ดหน่อย
ไอ้หมูคะเออ
ไม่มีแม็กมีแม็ก
อ่าโอเค
ตรงบาริเออร์มี
รอนั่นรอจะจบอะ เกิง เกิงมาเก็บชุดเต็มเล่นตรงนี้มาเกิงเนี่ยเกิงตัวเปล่ามาป่ะ โอเคโอเค
เหมือนตรงผมมีว่ะหลังไอ้หลังเลสอะ
ไอเต็นท์มีนะ ฝั่งสปริงอะ
ไปเก็บชุดเต็มเล่นไปเกิงป่ะ ไปบูเหรอเนี่ยเนี่ยที่ฝั่งหมดอะ
เดี๋ยวลองวิ่งดูแล้วกัน
เอ้ยเหี้ยตาย
เราเราไม่ได้จะสปริงแล้วนะ
มาถ่ายเป็นเต็นท์แรก
ไม่ตายเฮีย
โพสไม่มีนะมัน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 มีมันมีแต่หลังโพสกับเต็นท์อ่ะ
พี่หมูซอกกลางพี่
ไอ้เกิร์เกิร์แม็กพี่เกิร์เสร็จแม็กเกิร์
ใครล่วงวะตายตายตายหนึ่งพี่ตายหนึ่ง
หน้าเมืองแตกแล้วนะใครที่ตายหน้าเมืองอ่ะ
เก็บเล่นเลยเก็บเล่นเลยเก็บเล่นเลย
เหลือเหลือเหลือเต็นท์ฝั่งนี้มั้งพี่ฝั่งฝั่งมีซากไม้อ่ะ
ร้อนมึงอะบูมฮะ
เฮ้ยหน้าเมืองกดให้หน่อยเลยพี่
เนี่ยเนี่ยตรงเนี้ยมีตรงนี้ตรงตรงหน้าตรงหน้าเต็นท์หน้าเลยพี่ปิ๊กตัวหนึ่งมั้ง
ไหนวะ
เฮ้ยพี่กดต่อตั้ง
ต่อตั้งตาย
เอาปอดำได้ไหมต่อต้องอ่ะ
แม่งไม่มีซีแม็กเลยสัส
เนี่ยพี่มาเก็บเอาดิ
ไปขอปอดำได้ปะต่อต้องอ่ะไปยิงต่อย
หมดแล้วเหรอพี่โอ้อะไรวะ
ไปเติมใหม่วะ
ตอนแรกขอเก็บของขอปอดำดิ
ไม่รู้ใครยิง
เกิร์นี่ไปเก็บเข้าตู้ไปกัน
มันได้ยิงพี่
เอ้ยผมยิงเฉยเลยว่ะเฮีย
ไม่ได้เก็บพี่
เจ้าขอเปล่าหน่อยละ
มันเป่าดำเหรอ
เกิร์เก็บเข้าตู้ไปจะหา
ได้ไปเก็บเก็บ
ใครมีเป๋าแรกเพราะว่าเป๋าไปใครมีเป๋าธรรมดาบ้างไอ้กูขอเป๋า
ของของของเก็บเลยพี่เก็บเลยไม่เก็บดีกว่าเก็บเลย
ไม่โจ
อ่ะ
เป๋าหมีอ่ะเป๋าหมีไหม
เป๋าไม่มีเก็บเลย
เป๋าที่อ๋อพี่เก็บไปอ่ะ
ใช่
ใช่เนี่ยของของของโพสก็เหลือนะพี่ในโพสอ่ะ
ไอ้ไอ้เกิร์เกิร์นี่เกิร์
ของหน้าโพสผมยังอยู่เลยหรอ
ยังอยู่ยังอยู่ไม่ได้เก็บเลย
เฮ้ยแป๊บผมผมไปเอาเป๋า
เออเดี๋ยวมาดีกว่า
เออขอเป่าได้ปะ
เต็มเกิดหน้าเมืองเว้ย
เป่าเต็ม
อ้าวใครโดนหลังโพสอ่ะ
เดี๋ยวชุดเต็มแล้วตัวเปล่า
ตัวเปล่า
หลังโพสของพี่ปิ๊กยิงยังอยู่เลย
ไอ้จะดักกระโดดอีกนิดไปเลยไหม
อยากได้เป่าอะเนี่ย
ถ้าวันที่บอกอะไรมันไม่มีอะไรนะ
เก็บของไม่ได้
เราถึงจะดันนะ
ไม่
เอ้ยผมดีดีกว่า
พี่เล่นไปละ
มากูดัน
ต้องมาเก็บอะไรที่เหลือพวกโล่อะ
พี่เล่นก็เอาดิพี่
เป่าเต็ม
ตายอีกตัวพี่
พี่ดิ้งโป๊กลาดเสื้อฟ้าหน่อยเดี๋ยวจะเอาของพี่มิกไปเก็บ
ผมบอกพี่หมูอ่ะ
จะไม่อยู่วะ
เปิดมันได้เต็ม
เข้าได้
ไอ้เหี้ย
โอเคพี่ชุดเต็มแล้ว
โอ้ขออนุญาตดินละกัน
ได้เก็บเก็บซีแม็กกูไปเก็บไว้